ห้ารอบ free spin สี่รอบ free spin มันไม่ได้แตกแต่มันก็ยังได้ลุ้นอยู่ท่านผู้ชมเคมาเต็มแผง เจ็ดพันสองร้อย เออว่าโอ้โหแตกแล้วว่ะท่านผู้ชมสี่ร้อย
โชตคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับผมเฮียก็มาที่เกม Jurassic Kingdom นะท่านผู้ชมอ่าเฮียไปดูช่องเสี่ยฟู่มาเสี่ยฟู่บอกว่าไดโนเสาร์มานะกำลังแตกดีเฮียก็ตามนะท่านผู้ชม ไปไปดูกัน เออ ไปเฮียก็ซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะครับผม อ่า scatter มาลงเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะ ช่วงนี้ก็มาดีนะถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูนะครับผมช่องของเฮียนะก็จะมีช่องของเฮียมังกรนะครับผมทุกเฮียมังกรนะอ่าเวลาหาก็หาเจอง่าย ส่วนช่องต่อไปนะครับก็จะเป็นของเสี่ยฟู่ล้มสล็อตนะครับเสี่ยฟู่สล็อตแตกนะแล้วก็จะเป็นไอจอนซูเปอร์เมกานะครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็นเจ๊โช โชคุซังเจ๊คุคุชิซังใช่เปล่าน่าจะใช่นะ <laughs> ช่องนี้อนิเมะนะอนิเมะอ่าไปฟังกันได้ท่านผู้ชม แล้วก็ท่านใดอยากจะแบบว่าอยากจะฟังเพลินๆหลอนๆมึนๆนะไปฟังนะเอ่อแคนาบิดนะแคนาบิดปูนๆนะท่านผู้ชม นะตอนนี้ก็แตกแล้วเนี่ยโอ้โหเฮียฟังแล้วเฮียเคิร์มมากท่านผู้ชมแต่ฟังแล้วมันจริงๆมันเพราะว่าอืมเพราะว่ามันลงหลายหลุมอยู่ท่านผู้ชม และต่อไปนะครับก็เป็นช่องของน้องใหม่นะครับผมจะเป็นช่องของน้องสกะจังอ่าก็จะเป็นอนิเมะนะท่านผู้ชมเป็นอนิเมะแล้วก็จะแบบว่า น้องก็อยู่ในสังกัดเดียวกันนะเพราะว่าเพิ่งมาหัดจัดเหมือนกันเพิ่งมาหัดจัดเกมเฮียก็ขึ้นมา สามพันห้าร้อย แล้วอ่ะโอ้โหเกมก็มาท่านผู้ชม ไปยังไหลต่อท่านผู้ชม เนี่ยแหละก็เป็นพันธมิตรกันนะครับผม สามารถไปดูกันได้นะแล้วก็ไอ้ดำนะไอ้ดำนะไอ้ดำ พี จี ไปหาดูได้นะท่านผู้ชม สองพันสามร้อย โอ้โหเก้าร้อยสี่สิบอืม หรือสามรอบ free spin ขึ้นมา สี่พัน กว่าเรามาที่ สองพัน นะ เออว่ามันแตกดีอย่างที่เสี่ยฟู่บอกจริงด้วยท่านผู้ชม มาไหมมาไหม มาไหม อ่ะรอบสุดท้ายไม่มาไม่เป็นไรท่านผู้ชม เฮียก็จะดันต่อเลยนะมันขึ้นมา สี่พัน กว่าเดี๋ยวเฮียจะดันกด ฟีเจอร์ต่อไปเลยท่านผู้ชม อืมห้าสิบ bet ห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบไป bet ห้าสิบท่านผู้ชม มาอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะว่า scatter มันจะลงกี่ตัว อืม มาไหมครับมาไหมครับมาไหมครับ ขอทวนก็ดีวะ จะได้เพิ่มรอบเออเนี่ยสั่งได้ท่านผู้ชมโอ้โห มาแล้วเป็นสิบรอบ free spin ท่านผู้ชม bet ห้าสิบ อ่ามาดูกัน เหลือแปดรอบ free spin Jurassic Kingdom เวลามันแตกมันจะแตกแบบ แตกท้ายๆนะครับผมแตกท้ายๆแล้วก็ จะแตกแบบเยอะๆท่านผู้ชมจะแตกแบบเยอะๆนะ หกรอบเจ็ดรอบ free spin หกรอบ free spin มาอีกไหมห้ารอบ free spin โอ้โหไม่มาว่ะท่านผู้ชมสามร้อยหกสิบ เคมาไหลอยู่สี่ร้อยยี่สิบ ก็เพิ่มรอบ free spin ทางด้านบนนะอ่าเนี่ยแหละข้อดีของไดโนเสาร์ Kingdom ท่านผู้ชม หกรอบ free spin อืม ก็ยังไม่ได้คืนเลยนะเมื่อกี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยังไม่ได้คืนเลยท่านผู้ชม โอ้โหแตกน้อยป่ะแต่ก็ยังเหลือห้ารอบ free spin เออขึ้นมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย เอาว่ะเอาว่ะอีกนิดเดียวจะได้คืนแล้วท่านผู้ชม เราจะได้ไปลุ้นรอบที่สามนะรอบที่สามของรอบที่สองจะลุ้นมากเพราะว่าถ้ามันไม่แตกที่มันจะไม่แตกเลยรอบสุดท้ายนี่ตัดไปได้เลยส่วนน้อยน้อยจริงที่รอบสุดท้ายจะแตก สองร้อยยี่สิบห้าท่านผู้ชม มาที่ห้าสิบเฮียขออนุญาตเผาหัวก่อนนะ ไปท่านผู้ชมลุยลุยยาวๆเลยท่านผู้ชม ห้ารอบ free spin สี่รอบ free spin มันไม่ได้แตกแต่มันก็ยังได้ลุ้นอยู่ท่านผู้ชมเคมาเต็มแผง เจ็ดพันสองร้อย เออว่าโอ้โหแตกแล้วว่ะท่านผู้ชม สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ยังไปต่อที่ J สองร้อยแปดสิบ ยังไปต่ออีกไหมไม่ได้ไปต่อแต่ดอกนี้ขึ้นมาสวยครับพี่สวยเราก็เดินหน้าเป็นหมื่นแล้วนะดอกนี้ขึ้นมา แปดพันเจ็ดสิบเจ็ด เออให้มันแตกดีๆหน่อยวะโอ้โห แตกดีเหมือนที่เสี่ยฟู่บอกจริงท่านผู้ชม ช่องนี้ไม่ไก่กานะ อืม ตอนนี้ก็มาสามรอบ free spin สี่รอบ free spin ท่านผู้ชมยังถือว่าได้ลุ้นว่ะมันว่ะ เออเวลามันแตกดีๆอะไรก็มันอะไรก็มานะผมชั่วโมงนี้ เหลือสองรอบเนี่ยแหละมันจะบีบหัวใจแล้วแตกก็แตกเอมาสามร้อยเจ็ดสิบห้ายังไหลต่ออีกไหมไม่ได้ไหลต่อ แต่ก็ยังถือว่าโอเคยังแตกดีอยู่สิบหกรอบ เหลือรอบสุดท้ายรอบหน้าอีกรอบนึงเดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้าย อ้าวรอบสุดท้ายแตกว่า สองพัน กว่าเออจากไม่ค่อยแตกก็ยังแตกอยู่สองร้อยเจ็ดสิบโอ้โหเหมือนแถมว่ะครับผมนะผู้ชมเฮียก็เดินหน้าไป หนึ่งหมื่นสี่พัน เฮียพอแล้วเฮียไม่โลภไม่เอาหลักแสนนะครับผม แค่นี้เฮียก็ใสๆสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีหวานเจี๊ยบ